สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราจะมาทดสอบระบบ Adaptive Cruise Control ของทาง Honda Civic Hatchback กันนะครับผมซึ่งระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยอยู่ในฟังก์ชันหนึ่งของ Honda SENSING นะครับผมก็ เรามาดูการใช้งานกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ปุ่มควบคุมของระบบ Adaptive นะครับ จะอยู่ตรงทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นกลมๆตรงนี้นะ ข้างบนนะครับ RES หรือ Resume นะครับผม ตรงเนี้ยคำนี้ก็คือแบบกลับไปตั้งค่าที่เดิมนะครับ ก็จะเป็น มีสัญลักษณ์บวกอยู่ข้างใต้ RES นะครับ ปุ่มตรงกลางปุ่ม Cancel นะครับ คือปลดล็อกชั่วคราวนะครับ ปุ่มข้างล่าง Set ก็คือเปิดระบบ ไม่ใช่การเปิดระบบสิ การตั้งค่าระบบให้ระบบทำงานนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ลบอยู่ข้างบนเซตนะครับ แล้วก็ทางขวามือจะเป็นรูปรถ แล้วก็มีประมาณ 3 ขีดนะครับ คือการตั้งระยะห่างจากคันหน้านั่นเอง ส่วนปุ่มเมนเนี่ยคือปุ่มเปิดคำสั่งนะครับ ตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ เดี๋ยวเรากดปิดปุ๊บ เห็นไหมสัญลักษณ์ ACC LKNS จะหายไปนะฮะLKAS จะหายไปนะครับ อันนี้เรากดอีกทีนึงคือเปิดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย เมื่อเราจะทำงานนะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งแล้ว เราลองกดเซตดู ปึ้ง เห็นไหมครับ สัญลักษณ์จะขึ้นเป็นรูปรถนะครับ แล้วเป็นจุดจุดจุด 5จุดนะครับ ตรงนี้เราปล่อยขาได้เลยนะครับ เห็นไหมผมปล่อยขาอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการจะให้มันไปเห็นปะมันจะกระพริบกระพริบนะครับคือตอนนี้ระบบมันจะทำงานเหมือนคล้ายๆกับการออโต้โฮเบรกให้เรานะครับ คันนี้ก็มีเบรกโฮให้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้เนี่ย ตัวรถจะเหมือนคล้ายๆเข้าโหมดออโต้โฮให้เราโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เราต้องการที่จะให้ตัวรถเนี่ย เดินหน้าไปโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับ ให้เรากดปุ่ม Resume ปุ่มบนนี้นะครับตัวรถก็จะทำการเดินหน้าแล้วก็จับคันหน้าอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวรถก็ยังคงทำหน้าที่จับคันหน้าอยู่นะครับผมแต่ คันหน้านิ่งตัวรถก็นิ่งนะครับ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากให้มันไปนะครับ เราแตะคันเร่งเบาๆก็ได้นะครับ แต่ เราเมื่อยนะครับ เราก็กด resume เห็นไหมครับ จุด 5 จุดข้างล่างเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นความเร็ว 30ที่เป็นความเร็วเริ่มต้นของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยสามารถตั้งได้แม้กระทั่งจุดหยุดนิ่งนะครับผมจุดหยุดนิ่งก็ตั้งได้นะครับ ถ้าตรงนี้มันเสี่ยงไปให้เราแตะเบรกครับ เพราะว่าตัวรถ มันเข้ามาใกล้นะครับผม พอเราแตะเบรกเนี่ยระบบจะปลดการทำงานทันทีนะครับ แล้วเรากดรีซูมใหม่ก็เป็นความเร็วที่เราตั้งไว้ นะครับปัจจุบันนะครับผม แต่ถ้าเรากดเซตปุ่มล่างเนี่ยมันจะเป็นการตั้งค่าใหม่ในความเร็วใหม่ณ ตอนนั้นนะครับ เห็นไหมตอนนี้ผมตั้งไว้1ขีดนะครับซึ่งตัวรถตอนนี้มันจะห่างอยู่ราวๆประมาณ 10-15 เมตรนะครับผม แต่ที่จริงเนี่ยระยะความห่างของขีดนะครับก็ทำงานสัมพันธ์กับความเร็วของรถคันหน้าและความเร็วของเราด้วยนะครับ เห็นไหมพอผม แตะคันเร่งนะครับตัวความเร็วจะถูกปลดไปชั่วขณะนะครับแต่เมื่อไหร่เราถอนคันเร่งเนี่ยมันก็จะกลับมาความเร็วเท่าเดิมที่เราเซตไว้นะครับผม นี่ เพื่อนสังเกตอะไรไหมครับ ช่วงจังหวะโค้งเนี่ย ตัวรถ ช่วงจังหวะโค้งเข้าซอยเมื่อกี้นะครับมันโค้งเกินประมาณ 90 องศาเนี่ย หรือเท่าที่ผมเคยลองมานะครับถ้ามันโค้งเกินสัก 60-70 องศาไปแล้วเนี่ย ตัวรถมันจะจับคันหน้าไม่เจอครับพอมันจับคันหน้าไม่เจอแล้วเนี่ยเขาจะเร่งความเร็วไปอย่างที่เราตั้งไว้ทันทีเลยนะครับ หลายคนอาจจะตกใจได้นะครับถ้าช่วงจังหวะที่เราเข้าโค้งเนี่ยผมจะแนะนำให้หลายๆคนนะครับ พยายาม แตะเบรกเพื่อปลดล็อกการทำงานหรือกด cancel ให้เขาปลดชั่วคราวนะครับแล้วเราควรที่จะเป็นคน control รถเองนะครับ อย่างนี้จะโอเคกว่านะครับซึ่งมันจะปลอดภัยกว่านะครับถ้าคนไม่ชินนะ ก็ ระยะห่างของตัวรถนะครับสามารถตั้งได้อันนี้1ขีดนะครับ2ขีดโอ้พอ1ขีดปุ๊บมันจะไปเริ่มเป็นอยู่ที่3ขีดนะครับ แล้วก็ มันจะไปเริ่มอยู่ที่4ขีดนะครับแล้วก็3ขีด2ขีด1ขีดนะครับผม ปึ้งปึ้ง แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดระบบ ช่วย เขาเรียกว่า พูดเป็นภาษาง่ายๆตรงที่ว่าการออกนอกเลนนะครับผมพยายามให้ตัวรถเนี่ย control อยู่ภายในเส้นเลนที่ชัดเจนนะครับแต่ระบบเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองบนทางด่วนกันนะครับ แล้วก็ระบบนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องที่ว่า ถ้าเรา มีอาการเหนื่อยล้าหรือง่วงนะครับแล้วตัวรถ เป๋ออกนอกเส้นเลนโดยที่เราไม่ได้ เปิดไฟเลี้ยวนะครับตัวรถเนี่ยจะทำการหน่วง พวงมาลัยนะครับกลับเข้ามาให้เรานะครับผม ก็เป็นระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เซตเหมือนเดิมได้นะครับ ถ้ามันช้าไปเราก็ คือปุ่มบวกกับลบบนกับล่างเนี่ยครับ มันจะทำ เวลาเราเซตนะครับถ้ากด1ครั้งมันจะเป็นการเพิ่มความเร็ว1ขีดนะครับตอนนี้ช้าเกินไปแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เนี่ยพอข้างหน้ามันเป็นโค้ง90องศานะครับให้เราปลด cancel นะครับผมมันขึ้น ACC off นะครับ แล้วเราค่อยโค้งด้วยตัวเองจะดีกว่านะครับผมแล้วเราก็ค่อยกลับมา resume นะครับ คือถ้าข้างหน้าเนี่ย มันยังไม่มีตัวรถที่จับสัญญาณได้นะครับ ตัว รูปรถที่อยู่ข้างในจอเราเนี่ย มันจะเป็นเส้นประรูปรถนะครับซึ่งถามว่า มันยังเดินหน้าไปต่อไหมโดยที่เราไม่ต้องกดคันเร่งมันยังเดินหน้าไปต่อครับ ไปยังความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับพอมันจับรถเจอแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์รถแบบดังรูปนั่นเองนะครับผม โอ้ เดี๋ยวนะฮะ ผมตั้งความเร็วมันช้าไปหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคือปุ่มบวกหนึ่งบวกขึ้น1ครั้งคือการตั้งความเร็ว ขึ้น1กด1ทีคือ1ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับตอนนี้ออฟอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดเซตปึ้ง1ครั้งคือ1ความเร็วนะครับ กดค้างแช่คือ10นะครับ กดค้างแช่อีกก็คือ10นะครับผม เนี่ยถ้าระบบเนี้ยเรายังไม่คุ้นชินนะครับเขาอาจจะเร่งความเร็วไปอย่างที่เราตั้งไว้ได้นะครับถ้าสมมติเกิดโค้งเกินสัก ถ้าสมมติโค้งเกินสักประมาณ90องศานะครับโอ้ กดปึ้ง เห็นไหมครับกดรีซูมมันจะกลับมาเป็นความเร็วที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะครับกด1ครั้งกดบวก1ครั้งเป็นการเพิ่มความเร็ว1กดบวกค้างจะเป็นการเพิ่มความเร็วทีละ10นะครับมันจะพื้นฐานคือ10 10 10 10ไปเสมอนะครับ เหมือนกันนะครับถ้ากดลบ1ครั้งจะเป็นการลดความเร็ว1นะครับแต่ถ้ากดค้างจะเป็นลดความเร็วทีละ10นะครับผม ตอนนี้ช้าไปแล้วเราเติมพอเติมอย่างที่ผมบอกครับเติมปุ๊บ ถอนความเร่งความเร็วก็จะกลับมาเป็นความเร็วปัจจุบันนั่นเองนะครับผม อย่างที่บอกครับ ถ้าสมมุติว่าเราเจอรถที่ปาดเข้ามาไม่เต็มลำนะครับ หรือเข้าเลนเรามาไม่เต็มลำเนี่ย มันจะทำให้เรา ตัวรถของเรานะครับ ระบบเนี่ยมันยังจับไม่เจอนะครับ ต้องให้รถเข้ามาในเลนสักประมาณ 30-40% นะครับ แล้วก็ เข้ามาไม่ใช่เข้ามาในระยะประชิดด้วยนะครับ ต้องเข้ามาในระยะที่ ห่างจากเราสักประมาณ 10 เมตรนะครับ ตัวรถมัน ระบบถึงจะจับทำงานเจอนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอขึ้นทางด่วนก่อน โอเค มาเราเปิดระบบ ล็อกเส้นเลนนะครับ เพราะว่าทางด่วนมันจะค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับผม แล้วเราไม่กดรีซูมแล้ว เมื่อกี้เราตั้งไว้สักประมาณ 70 นะครับ เรากดเซต เป็นความเร็วปัจจุบัน 77 นี่เห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้แตะเบรกไม่แตะอะไรนะครับ ตัวรถมาทำงานเองนะครับ แต่ข้อดีของAdaptive ของ Honda ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการทำงานเขาทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ เขาจะจับเจอเร็วมากนะครับผม แล้วก็ การเบรกของเขาเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลนะครับ มันไม่ได้เบรกแบบหัวโยกเลยนะครับผม มันจะแบบฟื้บให้เรา ไม่ตกใจแล้วก็ไม่กระแทกกระทันนะครับ แต่ว่าการเข้าโค้งเนี่ยอาจจะต้องปลดล็อกมันหน่อยนะครับผม มันช้าไปได้เราก็เพิ่มให้เขาหน่อยนะครับ ผมตั้งไว้150แล้วกัน นี่เห็นไหมตัวรถยังอยู่ในเลนนะครับ มันตัวเส้นเลนเนี่ยก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ คือเราไม่ได้ไปทับเลนนะ เดี๋ยวเราลองทับเลนดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเตือน เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นไหม เขา control กลับมาให้เราอยู่ในเลนเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้มันแถวไปหน่อยนะฮะ อันนี้คือผมไม่ได้บังคับอะไรนะครับ คือมันจะมีระบบหนึ่งของ Honda ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ มันจะเป็นการควบคุมให้ตัวรถเนี่ยอยู่ในเลน เขาให้เราจับพวงมาลัยนะครับ คือ ระบบก็โดนยังไม่โดนปลด คือมันจะเป็นระบบเหมือนคล้ายๆกับ Pilot Assist นะครับ มันจะเป็นการควบคุมตัวรถเนี่ยให้อยู่ในช่องเลน นะครับ ถ้าเกิดรถเป๋ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นการ control ให้ตัวรถกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ แต่ถ้าอย่างตอนนี้เนี่ยเส้นเลนมันชัดเจนนะครับ เราแทบไม่ต้องควบคุมอะไรเลยนะครับผม ให้ตัวรถมันทำงานไป เนี่ยตอนนี้มันเหมือนไม่เจอเส้นเลนนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยตอนนี้เป็นเส้นประใช่ไหม เมื่อกี้คือแบบตัวรถเขา control เข้ามาให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ เนี่ยเห็นปะต้องปาดเข้ามาสักประมาณ 40-50% เนี่ย ตัวรถถึงจะจับสัญญาณเจอนะครับผม เราลองปล่อยดูก่อน อันนี้เป๋ละ อันนี้ไม่ดึงให้แฮะ เมื่อกี้มันยังชัดอยู่เลยนะครับทำไม ตอนนี้มันไม่ยอมจับให้เรา เดี๋ยวลองใหม่ ปิดคำสั่ง เปิดคำสั่ง ก็ยังเป็นเส้นประคือเส้นประเนี่ยมันเป็นอาการที่ จับ ตัวเส้นเลนไม่เจอนะครับณตอนนี้นะครับคือเราเซตไว้ที่150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ความเร็วปัจจุบันของรถบรรทุกคันหน้าของเราเนี่ยคือ60ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเปลี่ยนเลนดู เนี่ย พอเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันจะเป็นการเหมือนปลดการล็อกเส้นเลนชั่วคราวนะครับ แต่ถ้า เห็นไหมตอนนี้ผมไม่ได้ control อะไรนะครับ คือเมื่อกี้มันอาจจะ งงๆกับตัวเส้นจราจรหน่อยนะฮะ นี่เห็นป่ะพวงมาลัยมันหักเข้ามาให้ผมเองโดยอัตโนมัตินะฮะ ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะเมื่อกี้ตัวรถมีการเป๋ไปนิดนึงนะครับแต่พอมาเจอเส้นเลนปุ๊บ เขาเตือนให้เราจับพวงมาลัยนะครับจะเห็นหน้าจอมันจะขึ้นสัญลักษณ์สีส้มนะครับผม เมื่อไหร่ที่เรา เริ่มเป๋แล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยจะทำการ ประคองกลับเข้ามาให้เราอยู่ในเลนนะครับผม แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปล่อยตัว พวงมาลัยนานเกินไปนะครับพวงมาลัยจะมีอาการสั่นนะครับผมแล้วก็ขึ้นสัญลักษณ์ตรงหน้าจอที่เป็นสัญลักษณ์สีส้มนะครับให้เราจับนะครับผม แต่ผมแอบงงตรงที่ว่าทำไมตัว เส้นเลนเขาถึง ไม่จับให้เราอยู่ตลอดเวลา เนี่ยผมปล่อยนะฮะ ดูมันจะโค้งให้เราไหม โอ้ โค้งให้เรานะครับแต่เขาก็ขึ้นเตือนให้เราจับนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ทำงานแบบโค้งได้ 100% นะฮะแต่การเส้นตรงเนี่ยเขาก็ยัง control ให้ ได้อยู่ในตัวเลนได้อย่างดีนะครับเนี่ยผมไม่ได้จับอะไรเลยนะครับ นี่เขาก็ขึ้นเตือนให้เราจับพวงมาลัยนะฮะ การใช้ฟังก์ชันล็อกเลนเนี่ยผมว่ามันดีตรงเวลาเราขับรถไกลๆนะครับผมที่มีระยะทางตรงแบบยาวๆนะครับ แล้วก็ถนนที่แบบค่อนข้างโล่งนะครับมันก็ช่วยให้เราไม่เมื่อยล้าแต่เนี่ยเขาก็เตือนให้เราจับนะครับ เนี่ยผมแทบไม่ต้องแบบไป บังคับหรือกดน้ำหนักให้เขาทำงานเลยนะครับตัวรถมันก็เหมือนคล้ายฟืบไปวิ่งไปตามเส้นช่องเลนเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเรา คืออย่างโค้งเมื่อกี้นะครับเขา control ให้เราเนี่ยโค้งไปตามเส้นได้โดยที่เราไม่ต้องบังคับให้เหนื่อยนะครับผม นี่ตัวรถ เบรกเองนะครับผม เห็นไหมการเบรกของเขาไม่ใช่เป็นการเบรกแบบหัวทิ่มนะครับจะเป็นการเบรกแบบค่อยๆเบรกไปแล้วก็ ทำให้ตัวรถเนี่ยลดความเร็วได้ดีนะครับผมไม่กระโชกโฮกฮากนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้คันหน้าอยู่ราวๆสักประมาณ 87-90 นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผม อยากจะลองให้ดูจริงๆเลย <laughs> มันยังจับเส้นเลนเจออยู่นะครับผมแทบจะไม่ต้อง control อะไรเลยนะฮะแต่ถ้ามันดูน่ากลัวเกินไปนะครับแล้วก็ประคองให้เขาเบาๆเนี่ยผมไม่ได้ ไปแตะอะไรเขาเลยนะครับเขาโค้งให้เราเองเลยนะฮะ แต่ถ้ามันเริ่มน่ากลัวเนี่ยเขาก็จะเตือนให้เราจับนะครับผม ถ้าสมมุติว่า มันจะมีอาการหน่วงนิดนึงนะครับช่วงจังหวะถ้า มันขึ้นสัญลักษณ์เตือนว่าให้เราจับพวงมาลัยครับมันจะมีอาการหน่วงความเร็วให้เรานิดนึงนะครับผม โหถ้าเส้นไหนที่มีเส้นชัดเจนนะครับโหเมื่อกี้ระบบล็อกเลนของเขาทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเจอเส้นไหนที่มันแบบว่ามีรอยประหรืออะไรนะครับอาจจะเป๋ได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังใช้ระบบ Adaptive Cruise Control อยู่นะครับ แทบจะไม่ได้ปลดคำสั่งเขาเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เมื่อกี้คือผมเปิดการทำงานเขามาตลอดนะครับมีแค่ตอนแซงที่ผม กดคันเร่งลงเพื่อที่จะเรียกรอบ และเร่งความเร็วขึ้นนะครับเท่านั้นเองนะฮะ นี่เห็นไหมผมแทบจะแบบ control น้อยมากนะครับตัวรถมัน เลี้ยวไปตามเส้นเลนให้เราเลยนะครับ โอ้ตัวล็อกเลนเขาทำได้ดีจริงๆเลยนะฮะ แต่ตอนนั้นเนี่ยผม ลองมาอยู่อย่างหนึ่งคือช่วงจังหวะที่เรามีการ จะเซตช่วงจังหวะใกล้เบรกนะครับคือยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะคือความเร็วต่ำกว่าประมาณ30นะครับแล้วผมลองกดเซตเนี่ย มันไม่ยอมให้ทำงานนะครับคือเราต้องหยุดนิ่งก่อนระบบถึงยอมให้เรากดทำงานนะครับผมคือถ้าเราแตะเบรกไว้เรายังไม่ยก ขาออกจากเบรกแล้วความเร็วต่ำกว่า30เนี่ยระบบมันไม่ยอมให้เปิด เซตตั้งค่าการทำงานนะครับผม ตัดต้นไม้อีกแล้ว เส้นนี้ตัดค่อนข้างบ่อยนะครับ <laughs> มาทีไรเจอทุกที ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันห่างจากคันหน้าเกินไปนะครับแต่ตัวรถก็เร่งให้เรานะครับผมแต่ถ้าบางครั้งเรารู้สึกว่ามันช้าเกินไปกลัวคันหลังด่าเรานะครับเราก็ เร่งให้เขาหน่อยนะครับ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับระบบAdaptive Cruise Control นะครับผมแล้วก็ระบบเกี่ยวกับฟังก์ชันของ Honda Sensing ที่เขาให้มานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ wongautocar ด้วยนะครับอยากให้ wongautocar เนี่ยนำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวฟังก์ชันอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ wongautocar และ Honda นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ